โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวว่า ipad mini 5 เนี่ย สามารถปรับกราฟิกเกม ROV ได้ระดับไหน นะครับ การปรับกราฟิกเนี่ย ipad mini 5 เนี่ย ปรับได้สูงสุดเลยครับ ทุกอย่างเลย เนี่ย ภาพ HD สูงสูงมาก การแสดงผลสูงมาก Particle สูง ผมเปิดแบบเต็มหมดเลยนะครับ เค้าโครงเปิด หมดอะ แต่ สิ่งที่มาผมจะมาบอกในวันนี้อะ ไม่ใช่อยู่ที่กราฟิกครับ แต่อยู่ที่มุมกล้องครับ มุมกล้องของ iPad อะปรับได้ 3 ระดับครับ ใกล้ ไกล และไกลมากเนี่ย แต่ไกลมากเนี่ยจะปรับ frame rate สูงสุดไม่ได้ครับ ปรับ frame rate สูงไม่ได้ก็คือแค่ได้แค่ 30 frame rate นะครับ แล้วผมจะมา แบบ บอกให้ทุกคนที่อยากจะตัดสินใจซื้อ ipad mini 5 นะครับ ในปี 2020 เนี่ย ว่าควร จะซื้อไหมมาเล่น ROV นะครับ เราไปดูในโหมด ฝึกซ้อมกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละมุมมองเนี่ย
The enemy of my enemy
มันแตกต่างกันยังไงเนาะ
is still.
แตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วมัน น่านำมาเล่น ROV ไหมเนาะ โอเคนะผมปิด AI กับปิดคลิปเลนเลยนะ ผมจะมายืนตรงกลางเนี่ย ให้ทุกคนดูเลย สังเกตได้เลยครับ มุมมองเอาเริ่มจากมุมมองใกล้กันเนาะ ใกล้เปิด frame rate สูงได้ โอเค แสงสว่างก็ปรับให้สุดเลย เมาเมฆ เปิดหมอก เปิดทุกอย่างเนาะ FPS ที่ได้ 60 FPS แต่สังเกตไหม
Always prepare for the worst.
ตัว ละครโคตรใหญ่เลย แล้วมุมมองที่เราเห็นอะ ดู กำแพงเราไม่เห็นเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาของจอครับ ตรงร้านค้าเห็นแค่เงาทางขวานี่ไม่เห็นเลย ภาพสวยไหม สวย
We will create a new world with our own hands.
คมชัด skill frame rate 60 frame rate ครบ แต่ภาพที่ได้ใกล้ก็คือใกล้เนาะ โทรศัพท์ก็มีเนาะ คงไม่มีใครเล่นกันหรอกแบบใกล้ มันเสียเปรียบเนาะ เราไม่เห็นมุมมองที่อยู่เพื่อนคนที่อยู่นอกจอของเราอะ ต่อมา มุมมองไกล เห็นละกำแพงทางซ้ายกับทางขวาตรงร้านค้าแล้วก็ตรงเนี่ย ทางขวามือของผมนี่นะครับ เห็นกำแพงมานิดหน่อยมุมมองข้างบนก็กว้างขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ ผมเอาไปเทียบกับเพื่อนในโทรศัพท์แล้วมุมมองไกลตรงนี้นะครับ ไม่เท่ากับโทรศัพท์ครับ แคบกว่าโทรศัพท์เยอะเลยครับ ประมาณ 30% ได้มั้งครับ จะแคบกว่าโทรศัพท์ครับ ยิ่งโทรศัพท์ที่ของใครที่แบบรุ่นใหม่ๆแบบจอใหญ่ๆหน่อย 6.1 6.3 นิ้วอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีแบบ เลยออกไปอีกครับตรงในร้านค้านี่มันจะมีแบบเลยออกไปทางด้านข้างอีกครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เขาจะได้เปรียบมุมมองมาก แต่พอมุมมองเรามาปรับแบบไกลมากนะครับ ไกลมาก เขาจะบอกว่าโหมด frame rate สูงจะถูกปิดอัตโนมัติ นี่ครับโหมด frame rate สูงเราไม่สามารถเปิดได้ครับถ้าเปิดปุ๊บมันจะปรับมุมมองมาให้ไกล แต่ผมจะลองเปิดให้ดู ไกลมาก ไกลมากจะเห็นได้ว่าไกลขึ้นมาอีก เห็นครับกำแพงเห็นเยอะเลยทั้งสองฝั่ง เหมือนนะครับเหมือนว่ามุมมองนี้จะเหมือนเท่ากับโทรศัพท์แต่ไม่ใช่ครับ แถมได้อีก30 frame rate ดูครับความลื่นไหลก็จะ
Always prepare for the worst.
ลดลงเหลือแค่ 30 frame rate อยู่ที่มุมขวาข้างบนนะครับ มุมมองไกลมากตรงนี้ ผมไปเทียบกับโทรศัพท์มาแล้วก็ประมาณ แคบกว่าโทรศัพท์อีกประมาณ 10% ครับยังไม่เท่ากับโทรศัพท์อีกครับยิ่งถ้าโทรศัพท์ที่มี เผื่อทางด้านซ้ายและขวาที่เพิ่มขึ้นมาอีกรุ่นใหม่ๆที่จอใหญ่ๆครับ ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่ครับ เราจะเสียเปรียบมุมมองครับ แต่ผม ยิ่งเสียเปรียบมุมมองไม่พอครับเรายังแบบเสียเปรียบเรื่อง frame rate ครับความลื่นไหลอีกครับ ผมว่ามันเสียอรรถรสหมดครับตั้ง
We will create a new world with our own hands.
A10 A12 ครับ chipset ตั้ง A12 ครับแต่ไม่สามารถปรับ 60 frame rate ได้ ผมเลยแบบ แนะนำนะครับว่าถ้าจะใช้เล่น ROV เนี่ยผมว่าโทรศัพท์คุ้มกว่าเนาะ
Always prepare for the worst.
โทรศัพท์จะเห็นได้ไกลกว่า แต่ถ้าไปเล่น PUBG ครับจากคลิปก่อนที่ผมเอาลงไว้ครับคุ้มมากเลยได้เปรียบโทรศัพท์แต่พอมาเล่น ROV กับเสียเปรียบโทรศัพท์ซะงั้นนะครับ มันอาจจะเกิดเพราะว่า ROV คงไม่รองรับแบบ
We will create a new world with our own hands.
สัดส่วนหน้าจอแบบ 3:4 มั้งครับ ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะปรับให้ไหมเนาะผมก็อยากให้เขาปรับให้เนาะ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าทุกทีผมก็เล่นแค่มุมมองไกลแล้วก็ปรับ frame rate สูงเนาะเนื่องจากว่ามันลื่นดีเนาะมันลื่นนะครับเนี่ย
Trust
60 frame rate ได้เต็มเลย
is a luxury we can't afford.
ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้เล่นจริงจัง Steam ลงแบบ YouTube อะไรพวกนี้ผมว่าเล่นได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าเราก็มีแบบใช้มือเลื่อนดูแมปเอาเนาะ
Everyone has a weakness.
มันก็ประกอบในการตัดสินใจซื้อของให้หลายๆคนได้นะครับเนาะว่าจะเลือก ipad mini 5 มาเล่น ROV ไหมเนาะสำหรับผมนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเนาะ
Once an enemy,
ถ้ามาเล่นแบบจริงจังอ่ะ เราเสียเปรียบโทรศัพท์หาว่าไปซื้อ
always an enemy.
iPhone 8 Plus Huawei อะไรพวกนี้ Samsung มาเล่นยังดีกว่าอีกนะครับ เพราะว่า ROV ไม่ได้เป็นเกมที่กินสเปคมากมายอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคครับ วันนี้ผมก็มาสรุป
Trust is a luxury we can't afford.
ว่า ipad mini 5 ปี 2020 เนี่ย เล่น ROV รอดไหมเนาะทุกคนคงตัดสินใจได้นะครับว่าถ้ามาเล่น ROV นี่คุ้มไหมเนาะโอเคครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ